บรรยากาศของงานรำลึก 2 ปีเหตุการณ์เลวร้ายที่โรงพยาบาลจุฬาซึ่งจัดขึ้นโดยเครือข่ายภาคประชาชน มีแกนนำจากกลุ่มต่างๆร่วมขึ้นปราศัยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 12 มีนาคม ถึง 19 พฤษภาคม ปี 2553 ที่มีการบุกโรงพยาบาลจุฬาสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน ก่อนที่จะมีการร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณปกป้องชาติ ศาสน์กษัตริย์ และรัฐธรรมนูญของประชาชน และร่วมจุดเทียนรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว นายแพทย์ตุล สิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มคนเสื้อหลากสีระบุว่าการจัดงานในวันนี้ต้องการให้สังคมได้รับรู้ถึงความจริง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะคนเสื้อแดงเท่านั้นที่เสียชีวิตตามที่มีการกล่าวอ้าง แต่การชุมนุมนั้นยังสร้างผลกระทบต่อผู้ป่วยและแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาล โดยเป็นการสะท้อนความจริงอีกมุมหนึ่งที่ถูกปกปิดเอาไว้ พร้อมกับยังยืนยันว่าไม่ได้ต้องการที่จะสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคม
เราอยากให้เขารู้ความจริงอีกข้อหนึ่ง นะอีกด้านหนึ่งว่าการชุมนุมเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับใครที่ มันเป็นการชุมนุมเพื่อประชาธิปไตยกันจริงหรือเปล่าคนเสื้อแดงได้ละเมิดสิทธิผู้อื่นจริงหรือเปล่านะครับบุกไปกระทั่งโรงพยาบาลซึ่งเป็นที่ประนามกล่าวหากันทั่วโลกแต่เขาพยายามจะทำให้ลืมๆกันไป
นายแพทย์ตุลยังกล่าวอีกนะครับว่าแนวทางการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ หลังจากร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 291 ผ่านการพิจารณาในวาระ 3 ทางเครือข่ายภาคประชาชนจะรวบรวมรายชื่อ ยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน ให้ตรวจสอบว่าร่างดังกล่าวนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ทั้งนี้ยังได้เตรียมจับตาพระราชบัญญัติปรองดอง ว่าจะมีเนื้อหาที่ทำให้ผู้กระทำความผิดนั้นไม่ต้องรับโทษหรือไม่อีกด้วยสำหรับการรวมกลุ่มเพื่อแสดงพลังในครั้งต่อไป ทางกลุ่มสยามประชาวิวัฒน์จะจัดขึ้นนะครับในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์